โอ้โห เริ่มแรกนี่มัน เหนื่อยเหนื่อยมากครับ มันเป็นอะไรที่ท้าทายครับ ครั้งแรกที่ผมออกรับงานสแตมป์คอนกรีตเนี่ยเจอปัญหาคือฝน งานงานแรกที่รับเลยเป็นงานที่แบบโอ้โหเราตั้งใจทำมาก ฝนเนี่ยทำผมขาดทุนไปประมาณสองสองถึงสามหมื่น เหนื่อยเหนื่อยมากครับ เราเจอปัญหาเยอะจน ท้อครับ แต่เราไม่ เราไม่ถอยเพราะว่าเรา เราชอบ สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีจักรภพวงโคตรครับ ตอนนี้รับเหมาก่อสร้างครับ เคยมาอบรมงานสแตมป์คอนกรีต ได้มาอบรมที่ชมรมสแตมป์คอนกรีตเนี่ยก็เลยได้ได้ความรู้ตรงนี้กลับไป แล้วก็เราก็เอาไปต่อยอดกับงานรับเหมาก่อสร้างของเราด้วย งานสแตมป์เนี่ยจริงๆผมสนใจมานานแล้ว แต่ผมไม่ไม่มีโอกาสได้ได้ทำความรู้จักกับงานสแตมป์ จนวันหนึ่งอ่ะเจ้านายผมคือเขาให้ผมมาอบรมโดยที่ผมยังไม่รู้ว่าเป็นงานสแตมป์คอนกรีตเนี่ยให้ผมมาแล้วก็เอาความรู้กลับไปฝากเขา จนจนผมได้มีโอกาส รู้จักกับงานสแตมป์ตรงนี้ครับ เมื่อก่อนเป็นช่างเทศบาลครับ เราสนใจอยู่แล้วครับงานก่อสร้าง ด้วยความที่ผมเป็นช่างอยู่แล้วเนี่ยคือผมมีพื้นฐานทางด้านงานปูน ด้านงานก่อสร้างเนี้ยเวลาเรามาได้มาอบรม ถึงเวลามันจะน้อยอ่ะวันเดียว แต่ว่าเราได้ความรู้กลับไปเยอะเพราะว่าเราตั้งใจมาเอาความรู้กลับไปใช้งานจริงอ่ะ โดยส่วนตัวของผมผมว่ามันโหผมโชคดีมากที่ที่ผมได้มาเรียนกับที่ชมรมสแตมป์คอนกรีตเนี่ย คือจากคนที่ไม่มีประสบการณ์ไม่รู้เรื่องงานสแตมป์เลยจนทุกวันนี้ผมสามารถประกอบอาชีพสแตมป์คอนกรีตได้ครับ เหมือนเราได้ต่อยอด ความรู้มากขึ้น จากที่เรารู้แต่งานก่อสร้างงานโครงสร้างก่อฉาบทั่วไป จนมีงานสแตมป์คอนกรีตเข้ามาเนี่ยสามารถไปประยุกต์ใช้กับงานก่อสร้างได้ แล้วก็ทำให้ลูกค้าที่มาจ้างเราเนี่ยมีโอกาสมีทางเลือกโดยที่เขาไม่ต้องวิ่ง วิ่งหา โอ้โห เริ่มแรกนี่มัน เหนื่อยเหนื่อยมากครับ มันเป็นอะไรที่ท้าทายครับ ครั้งแรกที่ผมออกรับงานสแตมป์คอนกรีตเนี่ยครั้งแรกผมเจอปัญหา เรื่องหนึ่งคือฝนทำผมขาดขาดทุนไปประมาณสองสองถึงสามหมื่นงานงานแรกที่รับเลยเป็นงานที่แบบโอ้โหเราตั้งใจทำมาก เจอปัญหาเรื่องฝนปุ๊บโอ้โหทำให้เราแบบ อืม โชคดีเรามียังมีทางพอมาอบรมปุ๊บมีทางชมรมเนี่ยเขาให้คำแนะนำที่ที่ดีกับเราเนี่ยวิธีการแก้ไขแนวทางแก้ไขหน้างานเนี่ยโชคดีก็คือสอบถามติดต่อได้ตลอดแล้วก็คือเหมือนเราไม่ได้ อยู่คนเดียวอะเหมือนเราแบบเรามีเรามีทีมสแตมป์ให้คอยคำแนะนำเราเนี่ยเวลาที่เราเจอปัญหาแบบเออหน้างานเนื้องานเนื้องานเสียหายเนี่ยเราจะซ่อมยังไงให้ให้ลูกค้าตรวจรับงานของเราได้เงี้ยมันก็เป็นข้อดีของเราอะ หลังๆมาเนี่ยพอคนเริ่มรู้จักว่าเรารับงานสแตมป์คอนกรีต ก็คือเริ่มมีคนเข้ามาหาเราเองเราโดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องวิ่งไป ไปหางานเรื่องงานสแตมป์ครับ จริงๆตรงนี้ผมใช้เวลามาสามปีงานสแตมป์ คือผมทำบ้านด้วยแล้วก็เราก็บ้านทุกหลังที่ผมทำจะต้องมีงานสแตมป์เหมือนเราพยายามทำให้คนรู้จักอ่ะ คือถ้า อยู่ดีๆเราจะไปยัดเยียดให้เขาทำอะไรเงี้ยมันก็จะดู ไม่ไม่แฟร์กับลูกค้านะแต่ว่าเราก็คือหนึ่งเรามีแม่พิมพ์อยู่แล้ว แล้วเราก็แค่ซื้อซื้อผงแล้วเราทำด้วยแรงงานของเรามีคนเคยพูดกับผมอยู่ คือ งานสแตมป์คนมันเขาไม่นิยมคนเขา คือ มันจะไม่ดี คือพูดในทางที่ว่ามันโอ้มันมันสร้างเป็นอาชีพยากเพราะว่าคือคนทั่วไปไม่รู้จัก แต่ ผมก็พูดง่ายผมก็เหมือน เหมือนลบคำดูถูกที่ที่เขาพูดกับผมไว้นะทุกวันเนี้ยคือผมทำไม่ทัน งานสแตมป์คอนกรีตก็คือมีลูกค้าติดต่อเข้ามาเรื่อย แล้วก็ตอนนี้มันมีเป็นพวกแผ่นปูนนะครับ คือเขาก็จะเหมือนเอาผมเข้าไปเป็นเวลามีงานสแตมป์เนี้ยเราก็จะ เรียกเรียกใช้ผมไว้ให้ไปสแตมป์งานคอนกรีตตามโครงการตามบ้านจัดสรรอะไรพวกนี้ครับ จริงๆผมรับเป็น รับออกแบบเขียนแบบแล้วก็สร้างบ้านด้วย หลักๆคือผมเป็นปลูก สร้างบ้านเป็นหลัง แต่ถ้ามีงานสแตมป์อย่างเงี้ย เราก็แบ่งเวลาไปได้เพราะว่างานสแตมป์เป็นงานที่ใช้เวลาไม่ไม่นาน คือถ้าหน้างานร้อยสองร้อยตารางเมตรเนี่ยเราสามารถทำ ภายในสองวันสามวัน ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์อ่ะคือจริงๆถ้าเทียบกันจริงๆก็คืองานก่อสร้างกับงานสแตมป์เนี่ยงานสแตมป์เนี่ยเป็นงานที่ ที่เหนื่อยแต่แต่ไวได้เงินเร็วแล้วก็ เทียบปริมาณ รายได้เนี่ย ผมว่างานสแตมป์เนี่ยเป็นงานที่ได้กำไรมากมากกว่างานปลูกบ้านเพราะว่าปลูกบ้านมันใช้เวลานานแต่งานสแตมป์เนี่ยเราสามารถ จบ จบเร็วรับเงินเร็ว อันนี้โอ้โหความยากง่ายของผมนี่มัน มันเจอมันเจอทุกรูปแบบ ความยากทั้งทั้งเนื้องานความยากทั้ง ความเข้าใจของของผู้ผู้ว่าจ้างมันมันมันรวมรวมกันครับคือความพึงพอใจเนี่ยงานสแตมป์เนี่ยคนแต่ละคนต่างกันไม่ไม่เหมือนกันเพราะนั้นเราต้อง เหมือนต้องอ่านใจเขาใจเราครับ คือเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดแต่เราก็พยายามบอกว่ามันเป็นงานสแตมป์มันเป็นงานดิบเป็นงานที่ต้องแข่ง กับเวลาอย่างเงี้ยเราก็พยายามอธิบายเขาว่าเออแต่ถ้าคนที่เขาเดินเข้ามาหาเราจริงๆอ่ะแบบทุกวันเนี้ย คือเขาต้องการสแตมป์ ลายนี้ลายนี้เพราะตอนนั้นทุกคนเขาจะเข้าใจว่างานสแตมป์เป็นยังไง โอ้โหเจอทุกเจอทุกอย่าง ปัญหารอยต่อรอยต่อของแม่พิมพ์ปัญหา ปูนเซตตัวไม่เสมอกัน คือมีแบบ แม่พิมพ์เปียกฝนตกมันเจอมันเจอทุกงานนะครับแต่ทีนี้เราก็พยายามจนหลังๆนั้นเรารู้เทคนิคการแก้ไขของมันวิธีการซ่อมแต่แต่ละหน้างานเงี้ยมันต้อง คือด้วยจากประสบการณ์ของผมก็คือ เราก็เริ่มปรับความเข้าใจกับ งานสแตมป์เรื่อย ผมเริ่มจากร้านอาหาร ร้านหนึ่งคือเขาอยากทำแบบทางเข้าแบบจัดสวนเป็นงานพิมพ์ลายสวยๆแล้วก็ต่อมาก็เริ่มมีพวกพอคนเขาเริ่มรู้จักปุ๊บเนี่ย เขาก็ให้ไปทำทางเข้าบ้านแล้วก็มีรับงานเป็นงานพวกของ ของหลวงของรัฐวิสาหกิจ หลังๆก็มีพวกโครงการมาติดต่อให้เข้าไปทำ ในเพชรบุรีแทบผมว่าผมว่าไม่มีไม่มีคนไม่มีคนทำ ในในเขตในเขตจังหวัดผมนะมันเหมือนเราไปบุกเบิกอะเราเหมือนเรา คนไม่เคยรู้จักอะ คือตอนนี้เขาสามารถคือพิมพ์ลายเนี่ยเขาสามารถจับต้องได้คือเขาสามารถ เออนี่นะมันเป็นงานพิมพ์ลายนะเหมือนเราไป เหมือนเราไปแบบเผยแพร่ให้เขาให้เขารู้ว่าเอองานสแตมป์มันเป็นอย่างเงี้ย สองปีแรกอะไม่ค่อยมีคนรู้จัก แต่พอเราพอทำไปเรื่อยๆจนจนมาปี ปีสองปีที่ที่ผ่านมาเนี่ยปีปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยคนเริ่มรู้จักเขาเริ่มทำ ทำไม่ทัน ผมเริ่มจากผมเริ่มจากไม่มีอะไรเลย ผมเริ่มคือเริ่มเริ่มจากใจคือใจเราเริ่มจาก เริ่มจากเราชอบแล้วก็ ใจเรารักอ่ะก็คือผมก็ถ้าจะจ้างเราพิมพ์ก็คือต้อง ต้อง อ่าสมมติถ้าจะเปลี่ยนลายเงี้ยต้องต้องลงทุนแม่พิมพ์คือเราก็ต้องขอ advance เขาก่อนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพื่อเพื่อเป็นค่าค่าผงค่าอะไรเงี้ยคือเราเริ่มเริ่มจากเราเริ่มจากไม่มี แต่พอพอเริ่มทำพอผ่านไปสักสองสองที่สามที่อย่างเงี้ยเราก็เริ่มมีแม่พิมพ์เป็นเป็นของตัวเองแล้วเราก็เริ่มสะสม คือจริงๆนะผมถ้าผมไม่ติดภาระเรื่องครอบครัวนะ ถ้าไม่ติดว่า เอ่อ ลูกเรียนหลานเรียนเรียนหนังสือนะผมว่าผมจะออก ท่องเที่ยวงานพิมพ์พิมพ์ลายสัก สักสองปีผมเดินทางตรงนี้ผมว่าผมกอบโกยเงินตรงนี้ได้ เพราะว่าลูกค้าติดต่อมาแต่แต่ละที่เนี่ยแบบอยากให้เราไปแต่ว่าเราไปไม่ได้มันติดมันติดทางด้านครอบครัว คือลูกน้องผมตอนนี้เป็น เป็นกันเกือบทุกคนเพราะว่าผมให้ให้เริ่มทำคนไหนเก่งไม่เก่งคือเราก็ เริ่มเริ่มแรกเราก็ ตอนอบรมครั้งแรกกับผมก็เริ่มผมทำเองลงมือทำเองทั้งหมด คือก็มีลูกน้องลูกมือคอยช่วยแล้วก็ คือโดยพื้นฐานนะลูกน้องผมอาจจะเป็นช่างอยู่แล้วเป็นช่างปูนอยู่แล้ว คอยปาดสามเหลี่ยมคอยขัดหน้าพวกนี้คือเราก็เสริม เราก็คอยบอกคอยอะไรเนี่ย จนทุกวันนี้ลูกน้องก็ทำได้เกือบทุกคน สร้างได้จริงครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยคู่แข่ง เรื่องงานสแตมป์เนี่ยคือในที่ที่ผมอยู่นะที่ที่เพชรบุรีนะ ไม่มีคนทำ ย่านทางหัวหิน ทางปานก็ไม่มีคนทำก็คือช่างหายาก รุ่นพี่ผมที่เรียน วิศวะอะไรพวกเนี้ยก็คือเขาก็อยู่กับพวกโครงการพวกอะไรเงี้ยเขาก็สั่งทีมมาจากกรุงเทพ คือจนวันหนึ่งเขาก็มาเริ่มพอ พอเขาเริ่มรู้จักผมเงี้ยงานสแตมป์น้องทำได้ไหมก็ก็ก็เริ่มมีงานเข้ามาเรื่อยๆ อาชีพนี้ผมว่าเป็น เป็นอาชีพที่มันเหมือน มันเหมือนเป็นงานพรีเมียมอ่ะมันเหมือนคอยคอยคอยอัปเกรดความเป็นช่างของเราอ่ะเพราะว่าคน คนที่จะทำงานสแตมป์เนี่ยมันมันน้อย ซึ่งแบบผมเนี่ยผมคือไม่ได้รู้จักมาตั้งตั้งแต่เริ่มคือก็ไม่ได้ ไม่ได้เดินทางเข้ามาเพื่อจะเราจะเป็นงานสแตมป์คอนกรีตโดยตรง แต่พอเราเริ่มมาศึกษาพอเราเริ่มเข้าเข้าใจพอเราเริ่มทำเริ่มลงมือ เนี่ยคือคนเริ่มรู้จักเงี้ยมัน คือเราสามารถประกอบอาชีพได้จริงเวลามาอบรมตรงเนี้ยก็คือ อย่างน้อยๆเราก็มีไลน์กลุ่มของชมรมเราก็เวลาเราเจอปัญหาก็มาแชร์ประสบการณ์กันเนี้ยคือเหมือนเหมือนเราไม่ได้ เราไม่ได้ถูกทอดทิ้งอ่ะคือเราอบรมแล้วเราก็ยัง ยังมีเหมือนมีอาจารย์คอยสอนคอยอะไรเราอยู่เงี้ย คืองานสแตมป์อ่ะ ตอนนี้คนที่ที่ทำงานสแตมป์จริงๆอ่ะน้อย คือจริงๆถ้ามีคนถ้า ถ้ารุ่นต่อไปถ้ามีโอกาสที่เข้ามาอบรมแบบผมนะผมว่ามันมันเหมือนเราได้เปิดโลกกว้างอะอะไรเหมือนนวัตกรรมใหม่ๆที่เรายังไม่รู้จักเนี่ยมันทำให้เราแบบโอ้เราได้มาเรียนรู้เราได้มารู้จักงานแบบมันเหมือนอัปเกรดให้ให้ ให้สมมติแบบผมเป็นช่างเนี่ยผมปลูกบ้านด้วยผมสแตมป์ด้วยคือมันเหมือนอัปเกรดตัวเราว่าเออเรามีความรู้มีความสามารถรอบด้านเนี้ยมันทำให้เราแบบดูมีความน่าเชื่อถือ
CONCRETE DECOR THAILAND จุดศูนย์กลางแห่งการตกแต่งคอนกรีตแนวใหม่ ผลิต ขาย รับเหมา สอนงานตกแต่งคอนกรีต